อนุโมทนาบุญร่วมกันนะครับวันที่สวดมนต์กับน้องใบบุญครับผม ตื่นสายครับ อาบน้ำอะไรเสร็จก็ สายนะครับ แวะมาทักทายด้วยกันได้ครับอากาศครับ สาธุสาธุสาธุ อิมินา สักกาเรนะพุทธังอภิปูชยามะอิมินา สักกาเรนะธัมมังอภิปูชยามะอิมินา สักกาเรนะสังฆังอภิปูชยามะอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ มะยังพันเตวิสุงวิสุงลักขณาทายาติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะทุติยัมปีมะยังพันเตวิสุงวิสุงลักขณาทายาติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะตาติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงลักขณาทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉา มิ ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิกาเมสุมิชฌาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิอิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิอิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิอามะพันเต สีเลนะสุขติงยันติสีเลนะโภคสัมปทาสีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโส ทะเยสาธุโมทนาบุญร่วมกันทุกท่านครับ อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิฏฐิโกอาการิโกเอหิปัสสิโกโอปนายิโกปัจจตังเวทิตาโพวินยูหิติ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสหมีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสายุคานิอัตตาปุริสปุคาราเอสาภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชรีกรณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสติ อาหุงสหสมภินิมิตสหวุธันตังขีเมฆรังอุทิตโครสเสนมารังอาณาทิธรรมวิธินาจิตวามุนินโทตันเตจะสหภวตุเตชยมังคารานิมาราติเรกมะพิโยทิตสาภราติงโครัมปนารวกมะกามทัตยาคังคันติสุทันตวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสหภวตุเตชยมังคารานิ นาลาคิริงขชวรังอธิมาทภูตังทาวะขีจากมสนีวสุธารุนันตังเมตตัมพุเสกวิธินาชิตวามุนินโทตันเตจะสหภวตุเตชยมังคารานิ โอเคตาคาดกมติหัตถสุธารุนันตังทาวัติโยชนะปะทังคุริมารบันตังเอเทปิสังคตมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสหภวตุเตชยมังคารานิ กาตวานากาธมุทรังอิวะคาภินิยาจินจายทุทวชนังชยกายมะเจสันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานิสัจจังวิหายมติสัจจักวาทะเกตุงวาทาพิโรปิตมานังอธิอันทภูตังปัญญาปฏิปชริโตชิตวามุนินโทตันเตชะสหภวตุเตชยมังคารานิ นันโทปนันทพุชคังวิพุทธังมหิทิปุเทนะเทระพุชเค นะธรรมาปยันโตเอทุปเทสวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานิ ทุกขาทิทิพุทธเขนะสุทัตถหาทังพระมังวิสุทธิวิชุติเมติภกาพิธานังญาณาคเทนวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสหภวตุเตชยมังคารานิ เอตาปิพุทธชยมังคาระอัตถคาทายโยวาจโนทินาทิเนสรเตมาตันทีหิตวานาเนกวิวิธานิจุปัตนวานิโมขังสุขังอธิคเมยนโรสัมปัญโย มหาการุณิโกนาโถหิตายาสัพพปานินางปุเรตวาปารมีสัพพะปะโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัตเจนะโหตุเตชยมังคารังชยันโตโพธิยามูเรสักยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเรอปราชิตปันลังเกสีเสปทวิโปคะเรอภิเสเกสะอภูตานังอาคาปโต ปโมทติสุนัขตังสุมังคารังสุปปาตังสุโหติตังสุขโนสุมุหุโตจะสุเยทังพระมจาริสุปทักขินังกายกรรมังวาจากรรมังปทาขินังปทาขินังมโนกรรมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกตวาลพันตเท ปทักขิเนภวันตุสัพพมังคารังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวันตุสัพพมังคารังรักกันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวันตุสัพพมังคารังลักกันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตสาธุ มหาพอง อหังสุขิโตโหมิขอให้ข้าพเจ้าจงมีความสุข อหังนิทุโขโหมิขอให้ข้าพเจ้าจงปราศจากความทุกข์ อหังอเวโรโหมิขอให้ข้าพเจ้าจงปราศจากเวร อหังอัปยาปโชโหมิขอให้ข้าพเจ้าจงปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวง อหังอนีโคโหมิขอให้ข้าพเจ้าจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเทอญ สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวราหุนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปชาหุนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอานิคาหุนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตตานัง ปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิด ข้าพเจ้าตั้งจิตอุทิศผล บุญกุศลแผ่ไปให้ไพศาลถึงบิดามารดาครูอาจารย์ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกันคนเคยร่วมทำงานการทั้งหลายมีส่วนได้ในกุศลผลของฉันทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวันขอให้ทุกท่านได้รับกุศลผลนี้เถิดสาธุสาธุ โมทนาบุญนำกันเด้อครับทุกท่านทุกคนสาธุ